ได้ไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้สิสวยแล้วสิฟ้าวลงฮานอยให้
ช่วงของเมื่อวานบ่มีอันเก่าวะ
นี่แต่ว่ามันบ่เป็นตาโชว์ดอกมันสวยแล้ว
เด้ บ่ต้องโชว์เนาะเปล่า ก็สิได้เวลาคือเก่าแต่โชว์บ่โชว์กัน
โชว์ก็โชว์ไป
โชว์ข้าวเดียวแหม ตามขั้นตอนจ้ะ
มึงที่ มึงที่ชุดจอโลก็ได้
คุณร่วมมาเขามา
เขาแต่ว่ามันยังเขา บ่นั่นบ่ดีเอ้า
เอาเพิ่นโชว์ของเก่าค่ะ ของวันที่สิบแปด
ของวันที่สิบ สิบแปดของไอ้โอ้ล่มกันแห้งๆเลยครับเดี๋ยวเพื่อ ขอเฮ็ดอันนี้ไม่ดีๆกัน ของวันที่สิบแปดที่ผ่านมาครับ
นะ นี่ไหม
อ๋อมันพืชสิ
ฮานอยของวันที่สิบแปดที่ผ่านมา
พาสตา
ลาวสตา
มันบ่แม่นเด้
ลาวสตาเฉพาะจิตกาชาดลาวสตาเขา
แม่น
ว่าแม่นเด้ต้องเป็นวันที่สิบหก สิบแปดมันมาช่วงสิบแปดจ้ะ มันถึกแล้ววันที่สิบแปด ลาวสตาเขาหกหก หกหก เฉพาะจิตเขาเจ็ดศูนย์ กาชาด กาชาดว่าเขาเนาะเขาเขา ลาวสตากับเฉพาะจิต
อ่านเร็วอ่านเร็วเลยอ่านเร็วเลย
ค่ะ เขาสองน้อยค่ะ
ตัวเรื่องแนะนำให้เพิ่นเบิ่งแดงๆเพิ่นบ่ค่อยถือนำบ่อยเบิ่งแดงๆ
ก็ สีแดงๆอยู่ข้างๆเอาไปจับเองว่าท่านค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดไว้ซุ้มสีแดงๆ ที่ว่าอยู่ข้างๆ
เพิ่นจังมีโอกาสถือ บอกมัน
สามารถเอาไปจับเองค่ะอยู่ด้านๆข้างๆสีแดงๆมันว่าสามารถเอาไปจับเองได้ส่วนมากมันจะมาเข้าอยู่หม่องตัวแดงๆ
เออแนะนำเพิ่นนำหม้อง ครับอันนี้เป็นของเก่าเนาะครับ
มื้อนี้ก็สวยหาแลนทายอยู่ในบ้านเพิ่งออกมากับหมอเลย
อันนี้เป็นของชุด ยอดนิยมพิเศษปกติที่
พิเศษปกติ วี ไอ พี
ที่จริงงั้น
ถ้ามีเขา
เลขเด่นเลขวิ่งนี่เป็นตาเอาไปแล่นไปเล่น
ก็มีเอ้า ก็มีเขา วี ไอ พี แล้วค่ะเขา วี ไอ พี สองสองหกค่ะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เขา วี ไอ พี สองหกค่ะ ของวันที่สิบแปดค่ะ
ที่จริงเพิ่นเอาเลขวิ่งไปเล่นสิดีกว่าเด้ ที่เขาโรควิ่งดีครับ
มามาเบิ่งของวันที่สิบเก้าค่ะ ของวันที่สิบเก้าชุดรวมน้อย
อ่า เก้า มาเลยครับเด้อ สิบเก้าชุดรวมน้อย
เมื่อวันที่สิบเก้าชุดร่วมน้อย ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด หกสามศูนย์เก้าจับคู่ ศูนย์หก เก้าสาม ศูนย์สามหกเก้า พิเศษปกติ วี ไอ พี ห้าแปดเจ็ดสี่ จับคู่ให้กับเจ็ดห้าสี่แปด เจ็ดแปดสี่ห้าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกเด้อค่ะอันนี้เป็นชุดร่วมค่ะ ไปเบิ่งชุดเจาะ
จอน้อยจอหยังเคยก็สิฮู้ดอก
ชุดเจาะน้อย เดี๋ยวเริ่มหาเพิ่นกำลังหนีบกระดาษมันปลิวสิเข้าหน้าหนาวลมบักคักเลยหน้าบ้านกู ลมโกกกระดาษปลิวแวะๆ
ครับ
อันนี้เป็นชุดเจาะน้อยลาวสตาร์ สี่สองสี่เด่นสี่กับหก จับคู่ให้ก็มีศูนย์แปดสี่หก สี่แปดศูนย์สอง โอ้เสียงรถ <laughs> เฉพาะกิจเก้าห้าสองเด่น ห้ากับเก้า จับคู่กับสองหก เจ็ดเก้าหกห้าเจ็ดห้า กาชาด สามสามสองเด่นสามกับห้า จับคู่ให้ก็สามแปดแปดศูนย์สามศูนย์ สองห้าค่ะตัวสีแดงๆนี่สามารถเอาไปจับเองเพิ่นว่า มันมีสิทธิ์เข้าสองตัวสามตัวอยู่ข้างๆนี่นะคะ มันเข้าสู่มือเลยล่ะ เอาไปจับเองเพราะว่า มันจะเข้าอยู่จุดนี้อยู่ประจำค่ะ
เฮ็ดไว้ให้จับเองนำเด้อครับเด้อ
บางที่ก็เข้าสามตัวสองตัวอยู่หม่องจุดแดงๆ
แปลไม้บรรทัดมาจั่งซี้ง่าย
โอ้เสียงรถสนั่นหวั่นไหวเด้อค่ะ น่ารำคาญจักหน่อย บ้านอยู่ติดถนน ท้ายรถบ่ขาดสายเลยวิ่งอยู่ตลอดค่ะ มันเป็นทางผ่านค่ะรถหลาย ต่อไปก็สิแม่น
ยอดนิยมพิเศษปกติ
พิเศษ ชุด
วี ไอ พี ครับ
ครับน้องอีกจังน้อยสูงกว่า ครับ ชุดยอดนิยมพิเศษ ศูนย์สองเก้า เด่นเก้ากับสองจับคู่ให้ก็มีสองศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์เก้าเก้า ปกติห้าห้าศูนย์เด่นหนึ่งกับห้า จับคู่ให้ก็หนึ่งหกหนึ่งห้าหกห้าศูนย์หนึ่ง วี ไอ พี สี่หกหก เด่นหกกับ หกกับศูนย์จับคู่ให้ก็หกสี่หกหกสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สีแดงๆนี่สามารถไปจับเองได้ค่ะเพิ่นว่าอยู่ข้างๆ มันมีโอกาสหลายสีแดงๆ บางที่ก็เข้าสองตัวสามตัวจุดๆนี่นะ สามารถจะไปจับเองได้มีโอกาสเพราะว่ามันเข้าสู่มืออยู่แล้วนะสีแดงๆอยู่ข้างๆ สีแดงๆ ค่ะ
ว่าไป
แต่มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งคอมเมนต์มาว่า จะลองเบิ่งอยู่เพิ่นว่า ถ้าถูกจะให้ค่าชากาแฟ <laughs> ได้ยินนั่นเว้าเรื่องชากาแฟเพิ่นก็เลยคอมเมนต์มา <laughs> เพิ่นก็เลยคอมเมนต์มาว่าถ้าถูกจะให้ค่าชากาแฟพ่อลี
โอ้ย อยากได้อีหลีล่ะชากาแฟก็ได้
ค่ะ เป็นยังไงเนาะถูกบ่เนาะเมื่อวานผู้ที่ว่าจะให้ชากาแฟคือส่งเงียบ
เขาอัน
คือบ่เห็นคอมเมนต์มาว่าไง
นั่นอยู่เดะเขาลาวสตาร์ให้ เขาลาวสตาร์ให้เพิ่นอยู่
โชคหมานบ่เนาะเมื่อวาน คือบ่เห็น คอมเมนต์ทักทายมาเนาะ ว่าสิให้ กาแฟพอนี่ ก็แม่นหมานบ่เนาะเมื่อวาน <laughs> ก็เงียบเนาะหมานถึงบ่หมานก็ทักมาในเด้อค่ะ ต้องสิเงียบๆจักหมานบ่หมานบ่จักเนาะค่ะต้องคอมเมนต์มาในเด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วฮานอยเพิ่นสายเติบนึงแล้ว ว่าก็ มื้อใดก็ว่าสิให้แต่เช้าก็บ่ว่างจักเทื่อ มันยากค่ะ
หมู่บ้านนี่เกือบเป็นสามตัวแตกคำของลาวสตาร์ครับ ให้ไปเก้าหกหกมันออกแปดหกหก
จริงก็ต้องถูกสองตัวอยู่จ้ะ
ก็ถูกสองตัวอยู่ครับ
ต้องมี เอฟ ซี โชคดีอยู่จ้ะ ก็มีผู้ซื้อบ่เนาะมื้อค่ำมื้อวาน
สองหกกับเขา เจ็ดศูนย์กับเขาอีเรื่องหมู่บ้าน
ค่ะ มีผู้ใดโชคดีบ่เนาะค่ะคอมเมนต์มาเด้อค่ะผู้ใดหมานบ่เนาะเมื่อวาน ก็ได้ยินว่าแม่ตุ้ยว่าผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมชากาแฟพอลี่เด้อเพิ่นก็เลยคอมเมนต์ว่า ถ้าถูก จะให้ค่ากาแฟพ่อลีอยู่นะคะ หมานบ่น้อคือบ่เห็นทักมาอีกนะคือสิเงียบๆผู้ว่าสิให้ค่าชากาแฟพอนี้
บ่ได้ค่ากาแฟก็สิบ่ได้กินนมสดอยู่บ่มื้อนี้
<laughs> เพิ่นงมเฮ็ดเลขฮานอยให้งมหน้าดำคล้ำเครียด มื้อใดก็ จนว่าสวยอยู่ห่าลางมื้อจนว่าสี่โมงบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่เพิ่นก็ เพิ่นใจเอาใจใส่คักเพิ่นมักเกี่ยวกับเลขค่ะ
เอาเพิ่นโฆษณาหยังน้อว่าเสียงม่วนกว่าแม่บ้านอยู่นี่ซะเนาะบัดนี้
อยู่ไกลทางพุ่นน่ะเพิ่นขายหยังเพิ่นมีฮอดของห้างว่ะ เพิ่นขายของห้างมา ขายไข่ไก่ก็มีเด้อค่ะอยู่ข้างทาง
ได้ยินบ่ครับ
อันเย็นบ่แม่ค้าขายไข่ไก่ก็มีนะ ค่ะ
เอาเบิ่งอันนี้
เอาโจ้อีกเทื่อนึงมันบ่ต้องอ่านบัดนี้ก็สิจบ ค่ะอันนี้เป็นชุดร่วมค่ะแต่บ่ต้องอ่านนะค่ะชุดร่วมจะ <coughs> แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะอันนี้เป็นชุดร่วมของวันที่สิบเก้า ลงพุ่น รถขายไข่ค่ะมีผ่านหน้าบ้านมีทุกอย่างเลยค่ะสารพัดอย่าง
ถือโอกาสให้เพิ่นฟังนำเลยว่ามีมีอิหยังขายแหน่อยู่ดอนี่
อันก็สิบ่ปิดไว้เด้อค่ะธรรมชาติเลยธรรมดาหมอรวยเห็นมันจะปิดเด้อบ่ปิดดอกถ่ายไปนะ <laughs> อันหมอรวยถ่ายนำเพิ่นได้ยินเสียงหยังเพิ่นสิว่าหยุด stop อันเฮาบ่ stop เพิ่นจะ ว่าเฮาบ่นั่นอันนี้บ่ stop เด้อค่ะถ่ายไปเลยธรรมชาติ
แป๊บเดียวเขาก็ผ่านดอก
อันนี้บ่ได้อ่านเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดชุด เจาะค่ะเจาะน้อยค่ะ เพิ่นน่ะเสียงรถสิบล้อไหมค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ชัดเจนเอาลงน้อยเอาลงได้ อ๋อไง โทษหมดไป จักเสียงอีหยังวุ่นวายติดถนน พ้องว่ารถผู้บิดรถผู้ ค่ะ มันกำลังกระหนีบกระดาษ
คันผู้ใดมีแม่บ้านเว้าดู๋ๆคือพ่อใหญ่ลีนี่ก็หูก็สิลึงแนวจั่งซี้อยู่ดอก
แล้วเนาะค่ะ เอาอันนี้เป็นชุดเจาะ พิเศษปกติ วี ไอ พี เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ ให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆของวันที่สิบเก้า ห้าน้อยร่วมน้อยแล้วก็ชุดเจาะ ให้เฮงๆปังๆให้พ่อใหญ่ลี่ได้ค่ากาแฟ <laughs> ให้มันๆเด้อค่ะมื้อนี้มันจะได้ค่าชากาแฟเพิ่นเพิ่นว่าห้องอยากได้อยู่เพิ่นว่า ให้มันๆโชคๆมันๆให้เฮงๆปังๆกับฮานอยพอลี่นะคะสวัสดีค่ะ